สวัสดีครับ Setthi Car GURU By Setthi ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพัทลุงครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูฟังก์ชันง่ายๆ จากรีโมทอันนี้นะฮะ ซึ่งเป็นรถที่โดดเด่นมากในคศ สองพันสิบหก และก็ลามมาจนถึง สองพันสิบเจ็ด แล้วครับ สำหรับ Ranger นะฮะ ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปกุญแจจะเป็นรีโมททั้งสองดอกไม่ว่าตัวจริงหรือว่าตัวปลอมนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ตัวไหนเป็นตัวจริงตัวปลอม จริงๆเกี่ยวกับฟังก์ชันล็อกผมก็ได้รีวิวไปหลายรอบแล้ว แต่วันนี้ก็จะหยิบเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเกล็ดย่อยเข้ามาขยายความอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมชอบฟังก์ชันหลายๆอย่างใน Ford Ranger ทุกๆอย่างที่ Ford คิดค้นมาจะใช้พื้นฐานของความปลอดภัยทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันนี้ก็เหมือนกันในเมนูของเขาจะเขียนคำว่า Driver First ฟังก์ชันย่อยๆสำหรับการล็อกที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือการเปิดประตูได้เฉพาะบานคนขับนั่นเอง Ford Ranger เกือบทุกรุ่นนะครับ รุ่นที่มีรีโมททำได้ทุกรุ่นสำหรับฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้มีประโยชน์อย่างไรแน่นอนนะฮะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว เราสามารถตั้งค่าฟังก์ชันนี้ได้ หลังจากนั้นรถยนต์ Ford Ranger ก็จะเปิดประตูได้เฉพาะบานคนขับเท่านั้น แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ไม่ใช่ว่าสามบานนั้นจะเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไรให้มันเปิดได้แค่บานเดียว และทำอย่างไรให้เปิดได้ทุกบาน รวมถึงวิธีตั้งค่าด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปิดประตูกันก่อนละกัน ตอนนี้รถล็อกอยู่นะฮะ ยืนยันได้ ผมเชื่อว่าฟังก์ชันนี้หลายๆท่านใช้เป็นแล้ว แต่เผื่อว่าใครยังใช้ไม่ถูกก็เอาวิดีโอนี้ไปดูและทำตามกันได้ เริ่มต้นนะครับ ผมปลดล็อกแค่ครั้งเดียว ปลดครั้งเดียวจะเกิดอะไรขึ้น ประตูฝั่งคนขับเปิดได้ บานอื่นเปิดไม่ได้ครับ ยืนยันครับ อีกสามบานเปิดไม่ได้นะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้อีกสามบานเปิดได้ ง่ายๆครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไป ปักปักอ่า แค่นี้เอง บานที่เหลือก็จะเปิดได้ อีกสองบานก็จะเปิดได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ฟังก์ชันที่เกิดประโยชน์และปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งค่ากัน เราจะยกเลิกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารำคาญฟังก์ชันนี้ แต่ส่วนตัวผมผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ กรณีเราอยากให้กดครั้งเดียวแล้วเปิดได้ทุกบานตั้งค่าได้ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับการตั้งค่ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปตั้งค่าที่หน้าจอ ส่วนรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ที่มีรีโมทเหมือนกันจะตั้งค่ากับรีโมท ให้เราไปที่ Setting นะครับ แล้วก็กดเข้าไปก็เจอคำว่า Vehicle ก็คลิกเข้าไปเลย ไปที่คำว่า Lock คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ไปคำว่า Remote Unlock นะฮะ คลิกเข้าไป จะเจอคำว่า All Door แล้วก็ Driver Door ใน เอ็กซ์ แอล ที จะเขียนคำว่า Driver First นะครับ ตอนนี้ผมเลือก Driver Door อยู่ มันก็เลยเปิดได้แค่ประตูฝั่งคนขับ กรณีเรากดรีโมทครั้งเดียว ส่วนถ้าเราเลือก All Door เดี๋ยวผมจะเลือก All Door แล้วเราไปทดสอบกัน All Door ก็คือเปิดได้ทุกบานแค่กดครั้งเดียว รถล็อกอยู่นะครับ ล็อกเรียบร้อยละ ผมกดครั้งเดียว ปัก เปิดได้ทุกบานเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ สำหรับวิธีเซตค่าอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องไปเซตที่หน้าจอก็คือการกดปุ่มล็อกกับปุ่มปลดล็อกแช่ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีรอไฟตอบรับที่ไฟเลี้ยวนะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ นี่คือวิธีลัดหลังจากไฟเลี้ยวตอบรับแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกัน ผมปลดล็อกปุ๊บ มันก็กลับมาเปิดได้เฉพาะฝั่งคนขับอีกเหมือนเดิมนะครับ วิธียกเลิกก็ทำเหมือนกันครับ ถ้าเราไม่อยากเซตที่หน้าจอ ผมจะกดแช่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูไฟเลี้ยวกัน ไฟเลี้ยวตอบรับเรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อกี้มันเปิดได้เฉพาะฝั่งคนขับใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกรอบนี้จะเปิดได้ทุกบานเลย นี่ครับ เปิดได้ทุกบานละ และนี่ก็คือฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่มอบความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ที่ใช้รถยนต์ Ford นะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบ ช่วยๆแชร์กันหน่อยละกัน ติดตาม Car GURU By Setthi กันได้ทุกๆช่องทางเช่นเดิมนะฮะ Facebook Fanpage YouTube Channel หรือว่าค้นหาผ่าน Google แบบง่ายๆ คำนี้คำเดียวครับ Car GURU By Setthi พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมีขีดกลาง แล้วคุณจะไม่พลาดทุกๆการใช้งานกับฟังก์ชันรถยนต์ Ford สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ